มาเจอลูกหวดครับผม สุกพอดีเลยนะครับ หน้านี้ ลูกหวดนะครับ จะมีรสชาติหวานอมฝาดนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเก็บลูกหวดนะครับ เนี่ยครับผมลูกหวดนะครับผม เป็นผลไม้ที่มี รสหวานอมฝาดนะครับผม เนี่ยครับผม เป็นลูกหวด เป็นผลไม้ป่าครับผม เป็นผลไม้ตอนนี้เขาเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปแบ่ง คุณป้าทานกันนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งคุณป้าทาน มาแบ่งคุณป้าทานนะครับ เดี๋ยวนี้ กำลังกำลังพอดีกิน ที่มันไอ้ป้าหวานเริ่มเป็นเลย
เอาไปไม่ได้ชิมบ่ให้น้ำพัด
ยังถือกล้องอยู่
เอาไปเขาประมูลชิมน้ำ
<laughs>
หวานหรือผาดหรือหวาน
จักว่าหวานหรือพลาดก็ไม่รู้
เอา
โอ้เป็นเลิศแน่
หวานอยู่
หวานพอกินอยู่แล้ว
หวานพอกินอยู่เนาะ
ไม่ได้พลาด
บะเอาอี เอาอี
อืม
เอาอี
พอละ
อืม
พอแล้วบะไอ้ปลาถือเฮอมาหาเนี่ย
มาหากินบัดเนี่ย
นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะกินลูกหวดอู้ครั้งแรกในรอบน่าจะสามสิบกว่าปี <laughs> เพราะไม่เคยอยู่บ้านนอก ไม่มีทานนะครับผม คราวนี้ได้กินครั้งลูกหวดนะครับผม น่าจะครั้งแรกในรอบสามสิบกว่าปีนะครับผม อืม อืมลูกใครที่ท้องแบบถ่ายดีๆนะครับ ให้กินหวดนะครับ ถ่ายแบบบ่อยๆ ไม่มีรสหวานอมฝาดนะครับผม อืม ลูกหวดนะครับ มะโหดนะครับพี่น้องมะโหด พี่น้องมะโหดนะพี่น้อง อืม มะโหดอืม มากแต่เด้อผู้ค้าส่วนอย่างน้อยเนี่ยกินจนว่าปะลำแปะปะแลปะอ่ำ อืม กินมะโหด อืม
มันไม่ดกเนาะ
แซ่บมาแซ่บพี่น้อง อืม ผู้ มะโหด
เจ้าอีซีเฮ็ดเหมาะหน่อไม้แล้วมีมืออันเอาท่ายเอาอีซี
บ่
มันว่าอีนั่นเด็ดเหมาะหน่อไม้
บ่เพลงมันหมายบ่
หน่อไม้เขาหามาวานนี่เป็น
อ๋ออ๋อยังไม่ได้เฮ็ดบ่
ยัง
มาทำแล้วก็ต้มไว้
อืม
เขาต้มไว้เขาสิเฮ็ดื
อ มให้กินมื้อมื้อกลางวัน
แล้วเขาสิเฮ็ดกินตอนใด
อืม
แต่ว่าอีปูเขาก็
เพิ่มเพิ่มไปหาแน่
เขาก็กับประมูลเนี่ยไปหาคุดแล้วเลยหาหน่อไม้พร้อมวาน
บ่ อ๋อ อ่านเมื่อวานนี้
เออแหล่งว่านี่เป็นว่า
ห้างเขากินจนหมดนะ
กินหมดแล้วนะ
<laughs> ของมัก
หมดแล้วเดี๋ยวลูกนะ
อืม อืม ดูท่านผู้ชม กินจนแก้มตุย กินจนแก้มตุยครับ
หมดแล้วอะนะ
กินจนหมดเลยนะครับผม หมดเลยนะครับผม อันนี้ก็เผอิญเจอลูกหวดนะครับก็ อร่อยมากเลยครับผม สำหรับ การออกมาเที่ยวทุ่งนานี้เราก็ได้เห็นบรรยากาศที่เราคุ้นเคยนะครับผม ก็ได้ ไปฟังเสียงจักจั่นร้อง นะครับผมมาเจอบรรยากาศแบบบ้านๆแบบบ้านนอกบ้านนอก อากาศบริสุทธิ์นะครับผมที่นี่ไม่เผาป่านะ ที่นี่ไม่เผาป่าไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผมเนี่ยแก้มตุยๆเนี่ยก็คือลูกหวดนะครับ <laughs> กินจนกินกินกินจนหมดพวงครับผมจนหมดกิ่งกับหมดพวงเลยครับผม ลูกหวดเป็นผลไม้ที่ผมชอบมาก ลูกหวดนะครับผมยังมีอีกอ่า มะเงวมันบ้านผมเรียกว่ามะเงวมะเงวมะเงวนะครับเป็นลิ้นจีเป็นลิ้นจีป่าแต่นี้ที่แต่ก่อนที่บ้านผมตอนเป็นเด็กนี่อู้เป็นสิบสิบต้นครับ
มะแงว
หวดนี่ก็เป็นสิบสิบต้นเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่เหลือ โดนปรับพื้นที่อะไรต่างๆหมดแล้ว นะครับผมสมัยก่อนนั้น หาอยู่หากินไม่ต้องออกไปไหนครับอยู่ที่อยู่ที่ลานบ้านครับผม มีทั้ง จิบโป่มจิ้งหรีดนะครับผมมีทั้งแมงจีนูนมีทั้งเห็ดบานค่ำแต่ตอนนี้เห็ดบานค่ำไม่มีแล้ว นะครับเห็ดบานค่ำไม่มีตอนเป็นเด็กเนี่ยโอ้โหมันจะหกโมงเย็นมันจะเริ่มโผล่พ้นดินขึ้นมามันก็จะบานนะครับผมรุ่งเช้ามันก็มันก็จะโรยรานะครับผม สำหรับคลิปมาด้วยการไป เที่ยวทุ่งนานั้นก็ happy มีความสุขครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับผมขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ